เจาะเค้กค่ะเดมี่กิน หม่ำหม่ำนี่โอเคโอเค หมดยังอ่ะปากอ่ะ ท้องไม่กินข้าวเลยนะคะ ใช่ไหม อ้ำมันเป็นไง อร่อย เอาอีกใช่ไหมเอาอีก เอาชอบใช่ไหมลูกมัมมัม กินขนมเค้ก ถูกใจถูกใจ อ่ะ ยำยำ เอาอีกใช่ไหม โอ้เดมี่มัมไหม กินอันไหนดีกินตรงไหนดี เอาอันไหนดีเอาอันไหนดี ยำ